อะไรกันจักรพรรดิเฟิงตูอยู่ในชั้นที่สิบแค่สิบห้านาทีเองงั้นเหรอ จักรพรรดิเฟิงตูหรือว่าคุณเคลียร์ชั้นที่สิบได้แล้วอย่างนั้นเหรอคะ ใช่แล้ว ถ้าฉันเข้าใจไม่ผิด พ่อครัวจางตอนที่อยู่ในเรือนจำเก้าชั้น เขาเป็นผีร้ายระดับสูงสุด และเขาคงจะเลื่อนระดับขึ้นเป็นผีนายพลแล้ว นี่คือเหตุผลที่ทำให้คุณสามารถเคลียร์ชั้นที่สิบได้ในเวลาแค่สิบห้านาที ใช่หรือเปล่า หลังจากที่ฉันได้ต่อสู้กับเจ้าแมวส้มความคิดของฉันก็ได้เปลี่ยนไป ถ้าหากว่าเป็นผีระดับนายพลขั้นเริ่มต้นจะมาเยอะแค่ไหน ฉันก็ไม่กลัวแล้ว ฉันก็แค่จัดการกับพวกมันทีละตัวจนหมดยังไงล่ะ
นั่นคือสิ่งที่มนุษย์จะพูดได้อย่างนั้นเหรอ
นั่นคือสิ่งที่มนุษย์จะพูดได้อย่างนั้นเหรอ ว่าแต่ทำไมคะแนนของฉันถึงอยู่ในอันดับต้นๆกันล่ะ น่าจะมีผู้ควบคุมผีที่แข็งแกร่งกว่าฉันในศูนย์หมายเลขเก้าไม่ใช่หรือยังไง นอกจากนี้ยังมีผู้คุมผีจากประเทศอื่นๆด้วย แต่ทำไมฉันถึงไม่เห็นชื่อชาวต่างชาติเลยล่ะ จริงๆ แล้วความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสหลายๆ คนสูงเกินผีระดับนายพลไปแล้ว แต่พวกเขาจะไม่เข้ามาที่นี่เพราะว่าเขาไม่อยากเปิดเผยความแข็งแกร่ง ส่วนผู้ควบคุมผีจากประเทศอื่น พวกเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่ให้บริการพื้นที่สยองขวัญเอง ก็มีการแบ่งแยกพื้นที่เราจะพบกันกับพวกเขาได้ในเกมสยองขวัญรูปแบบพิเศษและในโลกออนไลน์ก็เท่านั้น เพราะแบบนั้นประเทศต่างๆ จึงได้รับรู้ถึงความแข็งแกร่งของประเทศอื่นๆ การแข่งขันผู้ควบคุมผีที่จัดขึ้นในครั้งนี้ เพื่อแสดงความแข็งแกร่งและสร้างชื่อเสียงให้ระดับนานาชาติ เข้าใจแล้ว และเรื่องที่คุณทำลายสถิติในวันนี้ มันจะต้องถูกสายลับส่งรายงานกลับไปยังสหรัฐอเมริกาอย่างแน่นอน พวกเขาคงมองคุณเป็นศัตรูคนสำคัญแน่นอน การแข่งขันผู้ควบคุมผีจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่กันล่ะ อีกหนึ่งเดือนหลังจากนี้ที่สหรัฐอเมริกา ฉันยังมีเวลาอีกหนึ่งเดือนงั้นสินะ ฉันมั่นใจว่าฉันจะแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ได้อีก จักรพรรดิเฟิงตู่ช่วงนี้ฉันไม่แนะนำให้คุณเข้าไปในเกมสยองขวัญนะ ฉันจะให้บัตรยกเว้นเข้าเกมกับคุณและฉันจะติดต่อให้คุณไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของลัทธิเต๋าเพื่อรับมรดก เธอบอกว่าเธอจะแนะนำฉันให้หลังจากที่ได้อันดับดีๆ ไม่ใช่หรือยังไง เรื่องนั้นมันไม่จำเป็นอีกแล้ว ถ้าหากนายท่านรู้เรื่องที่คุณแสดงในชั้นที่สิบ เขาไม่มีทางปฏิเสธเรื่องนี้แน่ ทุกคนก็คงรับรู้สถานการณ์ในปัจจุบันกันอยู่แล้ว สถานการณ์ในตอนนี้มันไม่ค่อยดีนัก สถานการณ์ของเราตอนนี้ในประเทศรวมไปถึงทั่วทั้งโลกกำลังเข้าขั้นวิกฤต คุณเทียนซุย ฉันเข้าใจถึงความลำบากในฐานะผู้นำ แต่ตระกูลเว่ยของพวกเราเป็นตระกูลที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ไม่ใช่ใครก็ได้ที่ไหนจะมารับมรดก แล้วก็อาณาจักรลับบางแห่งก็เต็มไปด้วยอันตราย แม้ว่าเราจะมอบมรดกให้ แต่ไม่ใช่ว่าใครจะได้ไปก็ได้นะ ถ้ามีคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุและเอาเรื่องนั้นมาใช้แบล็กเมลตระกูลของพวกเราจะทำยังไง คุณจะไม่ยอมให้ความร่วมมือใช่หรือเปล่า <laughs> พวกเราไม่ยอมเสียผลประโยชน์ง่ายๆหรอกนะ คุณเทียนซูผมมีเรื่องจะรายงานด่วนครับ หัวหน้าทีมไปเย่วรายงานมาครับ ฮะ <laughs> คุณเทียนซูเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ คุณเคยได้ยินชื่อของคนที่ใช้นามแฝงว่าจักรพรรดิเฟิงตู่หรือเปล่า จักรพรรดิเฟิงตู่คนที่มีชื่อเสียงโด่งดังในฟอรัมคนนั้นน่ะเหรอ จักรพรรดิเฟิงตู่มีความสัมพันธ์อันดีกับศิษย์ของฉัน ซุนซางซิง เขามักจะพูดเรื่องของจักรพรรดิเฟิงตู่ให้ฉันฟังบ่อยๆ เฮ้อ มันก็แค่เด็กรุ่นใหม่ที่ไม่รู้เรื่องความน่ากลัวของโลกใบนี้ พวกเราเป็นถึงผู้ควบคุมผีระดับผู้อาวุโส ทำไมเราต้องไปสนใจเด็กรุ่นใหม่แบบนั้นด้วยล่ะ จักรพรรดิเฟิงตู่เพิ่งเคลียร์ชั้นสิบของหอคอยยมโลกได้เมื่อกี้นี้ โดยใช้เวลาสิบห้านาที อะไรนะ เป็นไปไม่ได้แม้แต่ผู้คุมผีระดับเจ็ดที่มีผีระดับดุร้ายคอยช่วยเหลือยังเคลียร์ชั้นสิบไม่ได้เลย เจ้าเด็กนั่นมันก็แค่ผู้ควบคุมผีหน้าใหม่ชุดที่ห้าแถมยังไม่มีมรดกใดๆ มันจะไปถึงระดับนั้นได้ยังไง ผู้ควบคุมผีระดับเจ็ดระดับสูงกว่าฉันที่ฝึกฝนมากว่าสี่สิบปีซะอีก ตอนนี้เรามีคนที่คู่ควรที่จะได้รับการสืบทอดแล้ว ทุกท่านคิดยังไงกับเรื่องที่ผมเสนอไปก่อนหน้านี้บ้างล่ะ ภูเขาหลงหูยินดีที่จะมอบมรดกให้ นิกายเหมาซานยินดีที่จะมอบมรดกให้เช่นกัน วิหารเฉินเมี่ยวก็เช่นกัน ตระกูลลั่วก็เช่นกัน ตระกูลเซียวก็เช่นกัน พวกนิกายและตระกูลเก่าแก่มักอนุรักษ์นิยม ฉันคิดว่าการเจรจานี้คงไม่ง่ายแน่ๆ แต่ไม่คิดเลยว่ามันจะง่ายแบบนี้จักรพรรดิเฟิงตู่นายทำให้ฉันรู้สึกประหลาดใจมากจริงๆ คุณเว่ยเหลือแค่คุณคนเดียวแล้วล่ะ บัดซบเอ้ย เรื่องของจักรพรรดิเฟิงตู่ต้องเป็นแผนการล่วงหน้าของเจ้าเทียนลู่ที่เตรียมเอาไว้แน่ๆ ทำไมทุกคนถึงได้ยอมกันง่ายๆสะละทั้งๆที่สถานการณ์ก็อยู่ในการควบคุมของเราแท้ๆ ตระกูลเว่ยของฉันก็จะมอบมรดกเช่นกัน พี่เฟิงตู่ไม่ได้พบกันซะนานเลย ยินดีที่ได้พบ นิกายมีกฎเกณฑ์มากมาย ผมรู้สึกผิดจริงๆที่ผมไม่ได้ลงไปเยี่ยมหาจักรพรรดิเฟิงตู่ด้วยตนเอง ไม่คิดเลยว่าคุณจะมาที่ภูเขาหลงหูด้วยตัวเองแบบนี้ ฉันได้ยินมาว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ภูเขาหลงหูไม่ได้ตกเป็นเป้าหมายของพวกผีเหมือนกับที่นิกายเหมาซาน แต่มรดกของที่นี่นั้นไม่ธรรมดา ตามผมมาผมจะพาไปที่ห้องมรดก ห้องมรดกอาจจะดูธรรมดาแต่ภายในเป็นอาณาจักรลับที่อยู่ในต่างมิติ และคุณเป็นคนนอกคนแรกที่ได้เข้ามาที่นี่ ภารกิจที่ฉันรับทำก่อนหน้านี้มากมายทำให้ฉันมีคอนแทคกับคนเยอะแยะ และก็นำประโยชน์มาให้ฉัน ถ้าหากฉันพยายามด้วยตัวเองคนเดียวคงไม่มีทางได้รับมรดกของภูเขาหลงหูแน่ แล้วฉันต้องทำยังไงบ้าง หากต้องการรับมรดกจะต้องผ่านการทดสอบซะก่อน หลังจากที่เข้าไปแล้วจะมียันต์ปรากฏขึ้นที่ใจกลางห้อง คุณจะต้องจดจำและวาดยันต์นั้นขึ้นมาใหม่อีกครั้งจากนั้นก็ใส่พลังหยินลงไปเป็นอันเสร็จสิ้น พลังของกฎจะวัดระดับของคุณและมอบมรดกที่เกี่ยวข้องกับพลังของคุณให้ ยันต์ที่จะปรากฏนั่นยากไหม ฉันต้องฝึกล่วงหน้าก่อนหรือเปล่า เรื่องนั้นผมเองก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน มันจะแตกต่างกันไปตามแต่ละบุคคล แต่ว่าเท่าที่ผมรู้ ไม่มียันต์ใดที่ใช้การทดสอบซ้ำมาก่อน บอกได้คำเดียวว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับโชคชะตา ทุกอย่างขึ้นอยู่กับโชคชะตา ถ้าหากฉันโชคร้ายก็ต้องรับการทดสอบที่ยากมากสินะ มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น จากประสบการณ์ของผมที่อยู่ที่นี่มานานหลายปี กระดาษยันต์ พู่กัน และพลังแห่งกฎเกณฑ์ที่มีพลังสอดคล้องกันจะสามารถช่วยเพิ่มคะแนนในการประเมินได้ เพราะงั้นแล้วสำหรับคุณไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเลย ฉันที่มีพู่กันวิญญาณก็ถือว่าได้เปรียบสินะ นี่คือพื้นที่มรดกอย่างนั้นเหรอ มันให้ความรู้สึกเหมือนโลกผีเลย แถมยังปกคลุมไปด้วยพลังแห่งกฎเกณฑ์ พลังหยินกำลังควบแน่นยันต์ ฮะ ไอ้ของแบบนี้มันนับว่าเป็นยันต์หรือเปล่าเนี่ย